บนโซเชียลแชร์เตือนระวัง ห้า โรคสัตว์เลี้ยงที่เกิดจากยุงเป็นพาหะ ตั้งแต่โรคพยาธิหนอนหัวใจ โรคแพ้ยุง รวมไปถึงโรคแพ้ภูมิตัวเอง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ โรคสัตว์เลี้ยงที่เกิดจากยุงเหล่านี้จริงไหมครับ
เออสามโรคจริงนะครับแต่อีกสองโรคไม่ใช่นะครับ
หนึ่ง โรคพยาธิหนอนหัวใจ
อย่างโรคพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยจะนำโดยพวกยุงบ้านไม่ใช่ว่ายุงทุกตัวจะนำพยาธิหนอนหัวใจได้เพราะเป็นยุงที่อยู่ในเขตที่มีการระบาดของโรคพยาธิหนอนหัวใจเวลาสัตว์ที่มีพยาธิพวกนี้อยู่จำนวนมากๆเนี่ยมันทำให้หัวใจโตเพราะฉะนั้นเราสังเกตอาการได้ว่าเขาจะมีอาการเหนื่อยง่ายหอบโรคนี้เนี่ยสามารถจะป้องกันได้นะครับโดยกินยาอาจจะเป็นทุกเดือนหรือทุกสามเดือนหรือไปฉีดยาก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็แนะนำนะครับเพราะว่าเป็นโรคที่เราพบมากโรคหนึ่งในสัตว์เลี้ยง
สอง โรคแพ้ยุง
อันนี้เป็นพวก insect bite ก็คือเหมือนกับพวกแพ้แมลงทั่วไปถ้าในสุนัขเนี่ยบางตัวเนี่ยแพ้มากมันก็จะเกิดอาการผื่นแดงมันก็จะเหมือนอาการโรคผิวหนังโดยเฉพาะสังเกตง่ายๆที่จมูกนะครับเพราะเป็นจุดที่เขาจะหลบเลี่ยงจากยุงยากเป็นส่วนที่เขามักจะโดนยุงกัดได้ง่าย
สาม โรคไข้เวสต์ไนล์
เวสต์ไนล์เนี่ยมันไม่ค่อยพบในสัตว์มากเท่าไหร่เนี่ยที่พบก็มักจะเป็นพวกในม้าพวกนี้เป็นกลุ่มโรคของที่เขาเรียกว่า Japanese Encephalitis มันทำให้เกิดโรคในคนมากกว่าก็ติดต่อผ่านทางยุงเหมือนกันแต่ว่าโรคนี้ยังไม่เห็นรายงานที่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นก็ยังไม่ต้องวิตก
สี่ โรคไข้กระต่าย
โรคนี้เป็นโรคที่เรามักพบในพวกสัตว์ฟันแทะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ยุงเป็นตัวหลักในการนำโรคนะครับจะเป็นพวกเห็บพวกไรหรือพวกหมัดมากกว่าเป็นโรคโรคหนึ่งที่นำโดยเชื้อแบคทีเรีย Francisella tularensis จะมีกลุ่มอาการไข้ปวดเมื่อยอะไรพวกนี้นะที่สังเกตได้เป็นผื่นแดงขึ้นมาในประเทศไทยก็ยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนเพราะว่าบ้านเรานี่ก็ไม่ได้มีกระต่ายที่เลี้ยงแบบปล่อยแล้วก็ไม่ได้มีกระต่ายป่าอยู่เยอะอะไรพวกนี้ที่เป็นปัญหา
สุดท้าย ห้า เขาบอกยุงเป็นพาหะของโรคแพ้ภูมิตัวเองในสัตว์เลี้ยงได้
ไม่ได้เกิดจากยุงนะครับโรคนี้เป็นโรคเกิดจากความผิดปกติทางด้านพันธุกรรมสุนัขก็ไม่มีโรคลูปัสที่เกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองเราอาจจะเห็นภาพในสัตว์น้อยกว่าในคนเยอะมากเพราะนั้นโรคนี้ไม่ได้มีพาหะอย่างอื่นเลย
แล้วโรคไข้เลือดออกในคน ยุงก็เป็นพาหะในสัตว์เลี้ยงได้ด้วยหรือเปล่าครับ
ในสัตว์ไม่มีรายงานในแง่ของการติดพวกเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดไข้เลือดออกหรือเดงกีไวรัสแม้แต่มาลาเรียเองก็ไม่มีรายงานเนื่องจากเป็นความเฉพาะต่อชนิดของ host เราจะไม่พบอาการพวกนี้ในสัตว์โรคที่เกิดในคนไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้เกิดโรคในสุนัขและแมว
อาจารย์ยังแนะวิธีดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ให้ถูกยุงกัดแบบนี้ครับ
การที่ยุงจำนวนมากกัดสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีนะครับเพราะเราต้องหาวิธีป้องกันถ้ากลางคืนหาที่อาจจะเป็นมุ้งครอบหรือใส่มุ้งลวดก็ได้ถ้ามันมีเยอะจริงๆนะครับยกเว้นว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่อาจต้องจัดบริเวณถ้าเราป้องกันพวกนี้ให้เขาได้เนี่ยเราก็จะลดความเสี่ยงของการที่เขาจะป่วยหรือการติดโรคอื่นตามมาได้
สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ก็มีจริงสามข้อคือโรคพยาธิหัวใจเป็นโรคที่นำโดยยุงโรคที่แพ้ยุงเกิดจากยุงกัดแล้วก็โรคเวสต์ไนล์ที่เกิดจากพวกไวรัสส่วนอีกสองข้อไม่ใช่ครับ
ป้องกันโรคภัยให้สัตว์เลี้ยงด้วยการดูแลอย่างเอาใจใส่นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์